สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ sahacrane Auction วันนี้นะคะเพิ่งจะพามาส่งรถขุดพร้อมกันเลยค่ะ รถขุดสองคันนี้นะคะ Go b e l Go ค่ะ คันแรกเลยนะคะ เอส เค สองร้อย รุ่น แปด ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะคะ มาพร้อมกับลาย piping ค่ะ มีความพร้อมแน่นอนทั้งขุดทั้งเจาะได้เลยนะคะ ส่วนคันที่สองค่ะ คันนี้เลยแนะนำแนะนำเพราะว่าเพิ่งเข้ามาก็จะไปแล้วนะคะ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ ดี รุ่น เก้า ค่ะ ทำสีใหม่พร้อมเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงไปเลยสองคันนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะงงและสงสัยว่าเราจะไปที่ไหน เราจะส่งให้ลูกค้าประเทศเพื่อนบ้านค่ะ คือประเทศลาว ลูกค้าซื้อกับเราอุดหนุนเรามาหลายคันแล้วนะคะ ไม่เคยมาดูรถที่ลานเลยค่ะ เราส่งเพียงรูปภาพและวิดีโอการทำงานประกอบไปนะคะ แล้วรถนะคะ ก่อนส่งค่ะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าทั้งหมดเลย และถ่ายทุกขั้นตอนค่ะว่าเราเปลี่ยนถ่ายจริง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก หรือกรองนะคะ เราเปลี่ยนใหม่หมดค่ะ และที่สำคัญจัดหาขนส่งที่บริการประทับใจให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าเขารัดกุมความปลอดภัยแค่ไหนในการเคลื่อนย้าย ไว้วางใจได้แน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ และค่าบริการไม่แพงด้วยนะคะ จัดส่งให้จัดส่งถึงหน้าด่านอย่างปลอดภัยเลย ในเรื่องของชิปปิ้งนะคะ เราก็ดูแลให้ค่ะลูกค้า ซื้อสินค้ากับเรา เอกสารครบถ้วนทุกอย่าง อย่าลืมนะคะลูกค้าไม่ว่าลูกค้าอยู่ประเทศไหนทั่วโลก สหเคนสามารถส่งให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ฝากด้วยนะคะลูกค้า หากลูกค้าสนใจซื้อรถขุดกับเรา โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้เลยค่ะ และฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะคะ เจอกันวันหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย